มากเลยลูก ประคองขึ้นอย่างเดียวนะไม่ต้องอุ้มขึ้นนะ คุณพ่อคุณแม่ต่อเลย <laughs> ต่อเลยเอาพี่ไม่ประคองน้องลูก ไปยืนถ่ายด้วยกันเลยไปยืนถ่ายด้วยกันเลย ได้ครบนะ เดี๋ยวปิดท้ายจีฟอนมาให้พรก็พอนะลูกนะมายืนมาให้พรข้างบนธรรมาสน์ เดี๋ยวผู้ปกครองเสร็จแล้วเดี๋ยวเจริญพรผู้ปกครองได้ มานับปัจจัยการเทศแล้วก็หารสมณีที่นั่งอยู่ตรงนี้ครบทั้งหมด18รูปเข้าถวายเลย นะให้สมณี ว่าไงครับ โอ้เหลืออีกรูปหนึ่งเนาะขึ้นบน18รูปโอ้นี่เป็นห่วงเพื่อนดีมาก <laughs> พระอาจารย์ก็ลืมไปว่ามีรูปหนึ่งอยู่โรงพยาบาลเข้าไปให้น้ำเกลืออยู่เนาะ น้องอะไรนะ อีคิวนี่นึกถึงเพื่อนเดี๋ยวรูปนั้นอาจจะมีมาปิดท้ายพรุ่งนี้ <laughs> วันนี้หมดแล้ว นี่ โอ้เหมือนกันเลยนะโยมนะ <laughs> ที่ยืนอยู่สี่ท่านนี่เหมือนกันนะ <laughs> พี่นี่ยิ้มเลยเพราะว่าพี่ผ่านไปแล้วน้องนี่เริ่มต้องยิ้มนะลูกนะ <laughs> น้องอย่าเครียดนะลูก เทศคู่เทศคู่หลวงพ่อบอกเทศคู่นะ อ้าว พี่มาส่งถึงทางแล้วลูก สบายสบายนะลูกนะ ไม่ นะ หลวงพ่อท่านเมตตาเราพูด ความรู้สึกก็ได้นะ ไม่ต้องกังวล เอานั่งหลังตรงลูกเนี่ยซาบซึ้งแล้วยังไม่ได้พูดแล้วซาบซึ้งแล้วนั่นน่ะ
นะเดี๋ยวเราเตรียมตัวอาราธนาธรรม พร้อมแล้ว ว่าพร้อมกันเลยนะ พระมาจาโลกา ธิปติสหัมปติ กัดอัญชลีอัน ทิวารังอายาจถา สันติทัสสันตา ปาราชังคาชาติกา เทเส ตุธัม มัง อนุกัม ปิมังปะชัง นิมนต์สามเณรเทศนาธรรม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ Today I am gonna talk about my experience here. First, I'm about to talk about the toilet. The <laughs> toilet is really dirty <laughs> and the floor is wet. And sometimes there's like unflushed <laughs> pee and poo in the toilet, and it's disgusting. I don't dare to go in that stall. And in our rooms, we saw one cockroach, and my friend screamed so loud. And there <laughs> sometimes there's bees in 304 in the other room. And my friends sometimes sleep at midnight, but I sleep first, so I'm okay with that. And that's it. Thank you.
เราพูดอะไรที่มันชื่นใจพ่อแม่หน่อย บอกท่านเลย
ไม่รู้
ไม่ขอบคุณพระอาจารย์บ้างเหรออาจารย์เสือ
ขอบคุณครับพระอาจารย์ที่ช่วยใส่จีวรและสบง
หลุดประจำใช่ไหม
ไม่ครับ
กลับบ้านไหมลูก
อยากกลับครับ
ไม่อยากอยู่ต่อแล้วลูก
ไม่ครับ
<laughs> คิดถึงใครถึงจะกลับบ้าน
ขอบคุณคุณยายจิตอาสาคุณยายอ้อยคุณยาย
ขอบคุณ
แป๋วขอบคุณด้วยลูก
ขอบคุณครับ
สาธุอ้าวให้พรโยม ตาลปัตรลูกยะถาอะไรลูก เสียง
ยะถาวาริวหาบุลาบาลิบุเรนติสาคาลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ เอชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุ สัพเพบุเรนตุสังกปา จันโทวนรโสยถา วานิโชติยโสยถา สัพพิติโย วิวาชันตุสัพพะโล วินะสตุมาเตภวะตันตโย สุขีทีขายุโกภวะภิวาทนาสีริสเนจังอุปปาปจายโนจัตตารโอธัมมาวันตันติอายุวันโนสุขัง พลัง
สาธุต่อไปปิดท้ายรูปสุดท้ายให้พรโยมคุณแม่เนาะน้องจีฟอส จะได้เอาเพื่อนไปยุงเพื่อนโลกสามเณร มา เอาเพื่อนลงในโลกเดี๋ยวเพื่อนจะลงไม่ได้นะ นิมนต์ลูกเณรจีฟอสโลกเดินไปหาพระอาจารย์